วันนี้จะมาปลูก ต้นอัลฟาฟ่านะคะ เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ก็คือปลูกให้มันออกดอกเป็นฝัก แล้วก็เก็บเมล็ด แต่มันไม่มีข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเลยอะค่ะว่าทำยังไง ข้อมูลที่หามาได้ก็คือมันเป็นพืชตระกูลถั่วชนิดหนึ่ง อ่า บางที่เขาก็เรียกว่าเป็นหญ้าอัลฟาฟ่าหรือเป็นถั่วเนาะ ต้นกำเนิดอยู่ที่แถบเมดิเตอร์เรเนียน เออ มันมาไกลนะเนี่ย แต่ว่ามันสามารถเติบโตได้ทุกทุกอากาศอะ เขาบอกว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นอากาศในอีสานหรืออากาศในบ้านเราอะ มันก็ควรจะเติบโตได้ เอ่อ คิดว่าจำเป็นต้องปลูก เพราะว่ามันมีประโยชน์แต่เมล็ดมันแพงเนาะ ขีดหนึ่งประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทอะ แต่โอ้โห คุณค่ามันมีมากมายเลยอะ เช่นมีสารเบต้าแคโรทีน ป้องกันโรคมะเร็ง ป้องกันโอ้ต่างๆนานาอย่างเงี้ย ดูสรรพคุณแล้วแบบโหเป็นหน้าๆเลยอะ แต่มันไม่มีวิธีการปลูกว่าทำยังไงอายุเก็บเกี่ยวเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นลองปลูกไปด้วยกันนะคะ จนถึงการเก็บเกี่ยวเลยค่ะ การเตรียมดินก็ปกตินะคะ ง่ายๆ เพราะมันเป็นพืชไร่นะคะ ก็พรวนดินใส่ปุ๋ยคอกธรรมดานะคะ แล้วก็รดน้ำนะคะ อันนี้พอดีอยู่บ้านก็เลยเอาบัวรดน้ำปกตินี่แหละ แล้วเราก็จะเตรียมเมล็ดเพื่อนำมาหว่านนะคะ เมล็ดก็เอาไม่ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ไม่แช่น้ำด้วยนะคะ เราจะหว่านลงดินไปเลยอะค่ะ อ่า ทีนี้ระยะเวลาผ่านไปประมาณสัก สองสัปดาห์นะคะ เราจะได้ต้นเล็กๆขนาดนี้เต็มไปหมดเลย จะบอกว่าเมล็ดพันธุ์ที่เราเอามาปลูกเนี่ย เออ มันอยู่ได้ประมาณ คือซื้อมาแล้วประมาณสัก สี่ห้า เดือนนะคะ ก็ตอนหว่านก็เสี่ยงเหมือนกันว่า เฮ้ย มันจะเกิดไหม แต่ว่าอัตราการเกิดค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้ยังเป็นต้นอ่อนต้นจิ๋วอยู่เลย อันนี้ เอ่อ ก็คือรดน้ำเช้าเย็นปกตินะคะ ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะคะ ก็ออกจะถี่นิดนึง แต่ว่ากำลังตัดสินใจว่าเราจะย้ายต้นอ่อนหรือจะปล่อยให้มันเป็นไปธรรมชาติดี เพราะว่าโดย โดยตัวพืชมันเองอะ บางอันที่เขาเรียกว่าหญ้า บางอันเรียกว่าถั่วไง มันไม่น่าจะต้องดูแลค่อนข้างเยอะอะนะคะ เราก็หว่านไปเลย ปล่อยไปเลยค่ะ ดูความเติบโตของมัน ดูว่าต้นมันจะเยอะ เยอะ เยอะขนาดไหน เขาบอกว่าต้นนึงประมาณ สามสิบ เซนนะคะ อ่า ทีนี้พอเวลาผ่านไปประมาณ อันนี้ประมาณเดือนนึงค่ะ ต้นมันก็สูงขึ้นแล้วเห็นไหมคะ มีใบอะ เหมือน เนี่ย มีใบเยอะเลย แต่มันก็จะมีหญ้าอื่นๆปนด้วยนะคะ อ่า เกิดดีมาก แล้วก็ไม่ต้องดูแลเยอะ แล้วก็ไม่มีแมลงด้วยค่ะ แต่ยังไม่ได้ชิมว่าตัวใบมันเป็นยังไงนะ เคยกินแต่ต้นอ่อนนะคะ เดี๋ยวจะรอดูเพราะว่าความสูงของต้นมันที่เขาบอกไว้เนี่ย ประมาณ สาม สิบ ประมาณสามสิบเซนเนาะ ก็ค่อนข้างสูง สูงอยู่นะคะ แล้วก็มีดอกสีม่วง พอออกดอกมันก็จะเป็นฝัก ถ้าเป็นฝักเราก็จะเก็บเมล็ดนะคะ ลองดูว่าเราจะได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไหม เพราะว่าโดยเมล็ดพันธุ์เองอะ เวลาเราเพาะเราใช้แค่ช้อนเดียวเองนะคะ อ่ะ ถ้ามันโตขนาดนั้นเดี๋ยวมาลองดูคลิปต่อไปนะคะว่าเราจะ เราจะดูมันยังไง แล้วก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์มันยังไง เพื่อเอาไปทำต่อ เพื่อเอาไปทำพันธุ์ต่ออะค่ะ ก็จะมีทางการนะคะ เออ มีข้อมูลจากทางการนะคะ ว่าเขากำลังจะส่งเสริมให้มีการปลูกนะคะ เพื่อเอามาเป็นหญ้าสำหรับเลี้ยงวัวนม เพราะว่ามันมีประโยชน์นะคะ เราก็สามารถขายได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยประโยชน์มันหลายทาง ให้เป็นพืชเลี้ยงสัตว์ก็ได้ หรือว่าเอาเก็บเมล็ดเพื่อมาทำเป็น เอ่อ เพาะต้นอ่อนมันก็กลายเป็นซูเปอร์ฟู้ดอาหารที่มีราคาแพงนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีข้อมูลว่าเลี้ยงยังไง เก็บเมล็ดพันธุ์ยังไง ทำยังไงให้มันออกฝักเยอะๆนะคะ เอามาแชร์กันนะคะ อันนี้แปลงนี้เป็นแปลงทดลองปลูกอะค่ะ เดี๋ยวอีกเดือนหน้าหรือว่ามันโตแล้วจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ จะถ่ายให้ดูแบบใกล้ๆเลยว่ามัน มันสูงประมาณไหนแล้วมันเริ่มออกดอกหรือยังอะค่ะ ค่ะ ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ยังไงฝากกด ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ